FC เพิ่นก็ถามแต้วหลายอยู่ว่าน้องแต้วเล่นเลขลาวเลขหยังเป็นบ่แต้วก็เล่นบ่เป็นเนาะค่ะก็ลองเอาตัวเลขที่แต้วให้มื้อนี้ล่ะจุดธูปให้ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง ยังตัวเลขเนาะค่ะมื้อนี้ แล้วแต้วก็สิปล่อยให้แล้วก็เน้นๆให้แล้วก็วงกลมให้ ค่ะก็สิวงกลมให้ FC สำหรับผู้งบน้อยเนาะค่ะสำหรับผู้อยากได้ตัวเน้นๆก็ซื้อเอาตั้งแต่ตัวแต้ววงกลมให้ก็ได้เนาะค่ะแต่ก็ มันก็เอาแนวเอานอนบ่ได้เนาะลางเที่ยก็ตัวแต้วบ่วงกลมให้อาจจะออกก็ได้จังซี่นะก็ เสี่ยงเบิ่งผู้ละเล็กผู้ละน้อยแต้วก็บ่ได้ว่าให้สนับสนุนเล่นการพนันเนาะค่ะก็บ่ได้ว่า จังอันกลุ่มของแต้วนั่นเป็นแต้วบ่ได้มีกลุ่มเนาะค่ะก็อย่าไปหลงเชื่อ จังบางท่านก็ว่าเลขแต้วนั่นคือหลายโตแท้ เลขแต้วบ่ได้หลายโตเนาะค่ะเพราะว่า จักผู้ใดเอาคลิปแต้วไปลงแต้วก็บ่ฮู้ ค่ะก็ฝาก ขออย่างเดียวค่ะแต้วขอแค่กำลังใจจาก FC ค่ะถูกผิดก็อย่าว่ากันเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทาง ตั้งแต่บางท่านก็บอกว่าเอาตัวเลขตั้งแต่มันออก503มาเลขบ่เคยเข้าจักเที่ย เข้าอยู่เนาะค่ะถูกอยู่เด้ผู้เพิ่นถูกผู้เพิ่นมีดวงออกตรงซะส่วนมากผู้เพิ่นบ่มีดวงล่ะเพิ่นจังบ่ถูก <laughs> เพราะว่าเลขที่แต้วบอกไปวันนั้นมันเป็น93ก็ออก63แต้วบอก94ก็ออก64ยังแต้ววงกลมให้67บางท่านก็บอกว่าบ่มีบ่เห็นก็ถือว่าท่านเป็นคนแบบบ่มีดวงบ่มีโชคเนาะค่ะ ไม่ยังค่ะ
ขอเลขบอกครับ ขอเลขครับ
ขอเลขอ่ะ
เอาเว้าดวงก็ซ้ำแล้วจมให้เนาะ
อืม
อันบ่แม่นจมให้หยังเด้จมให้ก็จักสิกันว่าเฮาเฮ็ดอิหยังเฮาให้เลขก็ได้
มื้อนี้มาจมหนึ่ง
มา
มื้อนี้มาจม <laughs> โอ๊ยก็ให้จมแหน่มันอยากระบายหลายมื้อแล้ว
เป็นกาเตีย
7400
เออฉันไปทำอะไรให้พวกคุณคุณถึงด่าฉันได้ขนาดนี้ ไม่ปลื้ม <laughs> จบนะ
นะน้องแต้วสิเขียนให้แล้ว
อืม
มานั่นเนาะค่ะเพิ่นให้คนเฮาเนาะเพิ่นไปเข้าฝันเพิ่น
น้องแต้วจะวงกลมให้ใน FC เด้อนะครับ วงกลมตัวเลขให้นะครับ วันนี้ที่รอคอยทั่วประเทศนะครับ
ตัวน้อย เอาซั่น
เอาไล่เปนะเขียนน่ะ
ฮะ
เอาไล่เปเขียน
คือจังเขียนบ่เป็นล่ะบัด
เอาไล่เงี้ยเขียนบ่ได้เป็น
วงกลมตัวใหญ่ๆเด้อ FC เตรียมนะครับ วงกลมนะครับ
ทั้งปีทั้งปี
ลงกลมให้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
ยังบ่ค่อยเก่งปานเนาะ
อย่าสั่น
นะครับน้องแต้วจะปล่อยเลข เม็ดเดียววงกลมตัวเลขให้แล้วที่
57 มื้อนั้น
รอคอยครับ
สั่นอยู่เด้นี่สั่นอยู่เด้นี่
อันนี้คือสั่นหน่อยบ่
สั่นสู้บ่057มื้อนั้นเนาะเพิ่นปล่อยให้
เดี๋ยวน้องแต้วจะวงกลมให้เน้นๆแล้วนะครับ
เออ แผ่น
เรามาที่นี่
แผ่นก้อนเขียนให้แม่ล่างในเด้อจ้ะ
เลขตัวนี้เนาะค่ะ
ที่ว่าของพ่อปู่ที่ปล่อยไปไหม
เพิ่นบอกเพิ่น
เขียนให้นำในเด้อ
<laughs> ไปย่ำเนาะค่ะเพิ่นไปย่ำ แล้วไปย่ำว่าเลข กูก็ให้มึงแล้ว ก็เลยว่าตัวใด ไปเบิ่งติล่ะตอนกูบันไปอันเขามึงนั่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะตอนที่ว่าเพิ่นตบอันนี้เนาะ
ครับ
แต่ก็สิขอปิดเอาตัวนี้ไปเลย ได้ล่ะ
79
079เนาะ
2079 079
ได้ก็ได้พูด
9มันแม่นอยู่บ่ล่ะปู่เอ้ย
ขอให้เป็นอย่างบุญอย่างคุณ
สิแม่นตัวนี้ก็ได้ เราว่าก็เอาตัวที่ว่าเถียงกันนั่นแหละยังมีเราก็บ่ยอม เอา78เล่านั่นล่ะ ยายมีว่าเลขกูนำเลขกูนำ
เอากระดาษมาให้แม่ล่างอีกแค่แผ่นเด้อจ้ะเดี๋ยวสิเขียนเพราะว่าตัวเก่าเพิ่นแหมของเพิ่นอยู่ไสแผ่นเก่าเพิ่นแหม ที่เพิ่นปล่อยของงวดก่อนแหม เอออยู่ไส อ่ะ
เลขที่แต้วมักเนาะ
งวดก่อน
ตอนนั้นก็คือแต้วก็ลงไปแล้วว่า68บางท่านก็สิว่ามีเปลี่ยนแปลงบ่
ดีบ่ดีแตก เดี๋ยวนี้แตกมั่นใจแม่ล่างแตกมั่นใจ แตก
น้องแต้วกำลังเขียนเอเลขใน
ปล่อยไปนั่น 719งวดคลิปก่อน
FC นะครับ
057 079 7868
อีกงวดก่อนเนาะ
รอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหน FC รอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังเขียน
เอากระดาษ แผ่นหนึ่งเอาไปเขียน เพราะว่า ตั้งแต่แม่ล่างปล่อยออกไปที่แรก
เลข3 ตัวนี่เดี๋ยวก็ให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะเดี๋ยวสิว่าหลายตัวเนาะ
ฝันดี
ครับ
17 19 79 กับ 06
เพิ่นไปจับเอาตัดเอาเดี๋ยวสิว่าปล่อยหลายตัวแท้
07 แต่ แบบจั่งซี้แหมบ่มี มี
กระดาษแผ่นใหญ่
บ่มี จ้าของเก่าไหมจ้าเอาของเก่า
มันแม่นอยู่บ่ล่ะปู่
ถามเราเบิ่งเน้นๆเลยน้องแต้ว เอาเน้นๆเลยงวดนี้ โค้งสุดท้ายแล้ว
บ่ออกอับอายอีหลีเด้
ครับต่อมา 89 เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนบ้างครับรอแป๊บหนึ่งครับ
วงกลมให้เน้นๆเลยงวด
คุณ ปราณีนะครับ รอสักครู่นะ
เอา ถึงบ่พี่ก็อย่าว่ากันเด้อ เอาหลายตัวดอก
บ่หลายตัว ขอเน้นๆขอเน้นๆจักโตสองโตแน่น้องแต้ว
วงกลมเลยน้องแต้ว
วงกลมให้เลยครับ
สีแดงวงกลมให้เลย
เอาสีแดง
FC รอเลขวงกลมนะครับ
สีแดงสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ นะ เตรียมรอครับเตรียมรอ
มานั่นปู่ไปให้ปู่ไปเข้าฝัน
ครับ
ก็เป็นเห็นเป็นที่ศาลของเพิ่นก็คือ057
ครับ
057 หรือเปล่า
แล้วเพิ่นไปบอก เพิ่นว่าเลขก็ปล่อยให้แล้วปล่อยให้ไปแล้ว
เจ้า เราดินสออันบัตรตัวนี้
<laughs> ปูดมปูดมแล้ว
นี่แม่ปากกาแม่นั่ง บ่เออสีนั่นล่ะ
ก็สิแม่นตัดเอาอยู่ในหั้นล่ะเนาะ เอาวงกลมให้ตัวนี้ก็แล้วกัน
วงกลมเน้นๆเลย
วงกลมให้แล้วครับ
079
079วงกลม 079เลขในหลักกิโลนะครับที่ตบ
โอ้เลขอยู่ในหลักกิโลตัวนี้
เพิ่นว่าเด้เลขอยู่หั้นล่ะเพิ่นว่า
หลักกิโลนะจ๊ะ อยู่นั่นนะ079เลขที่ไปตบวันนั้นนะครับ FC นะครับ079เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
บ่วงกลมหลายดอกกูเอาอีกตัวเดียวก็พอล่ะวงกลมอย่าไปวงกลมเพิ่นหลายหลายเพิ่นสิด่า
ครับวงกลมเน้นๆนะครับ
เนาะตัดสินใจให้ เอา
ปึ๊บ
ของยายมี่นี่ละไป
78
78
78อ่ะ
ทีนี้
นะ
โชว์เลยจ้ะ
079 5478 รอโชว์รอแคปรอแคป
อ่ะนาทีระทึกใจ
นาทีระทึกใจ FC นะครับ
รอแคปครับมาแล
รอทั้งประเทศนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว้ทางนู้นก่อนนะครับรอ
ว
057 079 78 68 52 54 92นะครับ
วงกลม 78นะ วงกลมนะครับ FC มีแค่ 079กับวงกลม
ที่วงกลมให้ก็คือ
78 นะครับ
079 แล้วก็ 78 แล้วก็ 54 เด้อ
6 8 52 5
นะครับ ครับผม อ่ะเดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเรา ครับรอหันดูทางนี้เลยครับ FC นะ
หมุนหมุน หมุนมาแล้วครับ 92
แคป FC แคปนะ
เอาแคปไว้เลยนะ
ด้วย
แคป
ครับแคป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 เด้
นะครับชัดๆนะ FC
อ
แคปนะครับอ่ะ
แคปไว้แคปไว้แคปไว้นาทีระทึกใจนะครับ
ซาซาครับซาซา เอาอวยมาที่นี่เอาอวย
ทางนี้ซาซาหน่อยครับ
อวย
อวยไปแล้วนะคะอวยไป
อวยมาแล้วอวยมาแล
อวยนะครับอวย้
ว
ได้บ่
เดี๋ยวเด้อ
3 ตัวแตก
เลขทูปของเฮานั่นอันเรียกตัว796เด้อค่ะ
796 790
796 790ก็ได้เนาะค่ะ
อ๋อเลขหกมันขาดครึ่ง
มันขาดเครื่องหนึ่ง
ครับ
<laughs> แต่ไม่ได้เขียนให้นะคะเขียนอยู่บอก
แกบอกว่างๆนั่นเอาน้อยๆ
ทางนี้ทางนี้
เอาตัวน้อย
สีแดงเลยสีแดง
ทางนี้ด้วยจ้าทางนี้
เลย
น้องแต้ว
เขียนสีแดง เลขทูป
ทางนี้ยังไม่ได้
796 790
นี่เห็นบ่ไปทัวร์เลยเรียกไป
เลขทูป เลขทูปเลขจะเยอะนิดนึงนะ
ถูกพะนะ
FC จะว่า
ถูก
อย่าสั่น
796ก็ได้เนาะหรือว่า790ก็ได้เนาะ
790 ก็ได้
มีแล้วไงมีแล้วนั่น
796 790 เลขทูปจุดหน้า
079 มีแล้ว
ศาลตาเซตาจันเยมีนะครับ
เนาะมันมีอยู่แล้วล่ะกลางเทิงเท่านี้
เอา
ถูกด้วยค่ะหรือว่าถูกก็ได้ค่ะถูก
ถูกเลยอ่ะ
ถูกนะ
ถูก
ถูกอ่ะ
อ่ะโชว์อีกรอบนึงจ้ะ
<laughs> ถูกก็ได้ค่ะ
จับไปเลย
แคป FC แคปนะครับ
มีอยู่น้ำกันอยู่แล้ว
แคปตามนี้เลยนะครับ
แคปนะครับเดี๋ยวหันหมด
ค่ะเพราะ117ออกข่าวไปแล้ว
เตรียมแคปนะครับ FC เดี๋ยวจะหมุนมาทางนี้ครับ
เราออกเต็มๆเลยเนาะเหมือนนั้นเนาะ17 เต็มๆเลย
เตรียมแคป
ลาว17เขาเตรียมเลยเหล็กถูกหรือจะเอาไปเสี่ยงเหล็กเล่าก็ได้เด้อ
เตรียมครับ หันมาทางนี้นั่งตั้งแต่
ตัวหนังสือสีแดงนี่เอาไปลาวก็ได้นะครับ
หันอีกนิดนึงโอเคนะครับแคป
ไปประเทศเพื่อนบ้าน
จะ
อันตัวแดงๆนั่นคือ
โอ้
เลขทูบเด้อ
ค่ะถูกนะคะ
เกือบ
แคป
ถูกก็ใช่ไหม
เลขถูกนะคะ
3 ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆ
เลขถูก
จ้ะ
เห็นทุกคนเห็นไหมครับ FC เห็นครับ สาธุสาธุนะครับ
เอาแคปไว้เลยนะครับแคปไว้ดูเด้อพี่น้องนะครับผม
วงกลมให้แล้วนะครับวงกลมให้แล้วนะครับ
มักกะจัดนะครับบ่มักกะผ่านไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
079 กับ 78 นะครับวงกลมมีแค่นี้นะครับใคร
เอาสำหรับวงกลมเนาะ
ชอบตัวไหนก็จัดนะครับ ชอบเลขวงกลมก็จัดนะครับ
ของเลขทูปมีเลข
พี่น้องนะครับผม
796 790
เราเพื่อนๆอยากให้ทุกท่านนะครับผมมีโชคมีชัยนะครับ
ครับ
ทางนี้อีกรอบหนึ่งน้องแต้วเดี๋ยวเขาแคป
ห้ามดราม่านะคะห้ามว่าหลายตัวนะ
ห้ามว่าหลายตัว
จ้ะ
กลับ
เด้อ
ถ้าว่าหลายตัวแล้วค่อยตีเลยนะ
ไปกลับมาซื่อๆ
จ้ะ
ค่อยวงกลมให้อยู่
วงกลมให้แล้ว
ของแม่ล่างด้วยจ้ะบัดที่นี้
นะนี่